จะต้องเป็นไปตามที่หน่วยงานกำหนด คุณสมบัติตามนั้น ห้ามซื้อขายก็ห้ามซื้อขาย มีอีกรายหนึ่งค่ะ มาถามอาจารย์หน้าไลฟ์เนี่ยอาจารย์ อาจารย์สอนเรื่องที่ดินไม่ทราบอยู่ในห้องนี้หรือเปล่า อาจารย์เนี่ยดิฉันมีข้อสงสัย เพื่อนมาขายที่ให้ดิฉันน่ะหนึ่งแปลงสวยมากเลยอาจารย์ ราคาก็ไม่แพง เป็นที่นสเป็นที่ครอบครอง ควรจะซื้อไหม โชคดีที่เขามาถามอาจารย์ อาจารย์บอกว่าคุณ คุณไม่ต้องไปถามคนขายนะ คุณรีเช็คก่อนนะ คุณไปถามหน่วยงานที่ดูแลที่แปลงเนี้ย เพราะว่าที่แปลงเนี้ยมันไม่ใช่ที่ของ ไม่ใช่ที่กรรมสิทธิ์ มันเป็นที่สิทธิการครอบครอง ต้องไปเช็คหน่วยงานว่าขายได้หรือเปล่า ถ้าขายได้แล้วคุณค่อยซื้อ ว่ามันถูกระเบียบไหม เพราะอาจารย์ก็จะเล่าตัวอย่างกรณีนี้ให้ฟัง ขอบคุณป้าวาสนามากค่ะ ขอบคุณมาก จะเล่าตัวอย่างที่ในในกอไปขายที่สีไร่ให้เพื่อนบ้านแล้วขายไม่ได้ สัญญาซื้อขายเป็นโมฆะเพื่อนบ้านก็ต้องเสียเงินเหลือเงินไปฟรี แล้วจะไปไล่เบี้ยเขาจะยอม ก็ต้องไปฟ้องร้องเพื่อจะเอาเงินกัน เอาเงินสี่แสนคืน ก็เป็นคดีกันไป ลักษณะนี้เป็นต้น เพราะว่าศาลเขาบอกว่าสัญญาซื้อขายเป็นโมฆะ ลักษณะนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นระวังเรื่องการซื้อขาย เขาก็ไปเช็คค่ะ คุณคนนี้เขาก็ไปเช็ค บอก แล้วเขาก็มาขอบคุณอาจารย์ บอกอาจารย์ที่ดิฉันมาถามอาจารย์ว่ามีคนจะขายที่ให้ดิฉันหนึ่งแปลงราคาถูกๆอ่ะ แล้วอาจารย์แนะนำบอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซื้อ ให้ไปถามหน่วยงานก่อน เขาบอกขอบคุณมากเลยอาจารย์ หน่วยงานที่ดูแลที่แปลงเนี่ยเขาบอกว่าซื้อขายไม่ได้ ถ้าซื้อขายเป็นโมฆะ เพราะฉะนั้นกรณีที่อาจารย์ยกตัวอย่างให้ฟังเป็นกรณีที่ท่านต้องระมัดระวังใน